เป็นขี้ข้าคนไทย ถ้าเป็นขี้ข้าคนไทยแล้วมีอยู่มีกิน ยอม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ สาวลาวคนหนึ่ง เธอได้ออกมาตัดพ้อกับคนที่ดูถูกเหยียดหยามเธอว่าเมื่อมาทำงานในไทย มาเป็นขี้ข้าคนไทย ทั้งๆที่นายจ้างของคนไทย ไม่เคยคิดว่าลูกจ้างคือขี้ข้า แต่ตรงกันข้ามกลับคิดว่าลูกจ้างคือสมาชิกในบ้าน ปฏิบัติกับเธอเหมือนญาติ เหมือนพี่ เหมือนน้อง เป็นคนในครอบครัว ดังนั้นโปรดเข้าใจเถอะว่า ความคิดของคุณมันล้าหลัง มันอยู่ในสมัยไดโนเสาร์ คุณลองเปิดโลกกว้าง ออกมาดูโลกภายนอก มาดูบ้างว่าคนไทย นายจ้างไทย เขาปฏิบัติกับลูกจ้างยังไง เดี๋ยวมะนาวจะให้พี่น้องทุกท่านไปรับชมคลิปของน้องสาวลาวคนนี้นะคะ ว่าเธอมีความอัดอั้นตันใจ คับแค้นใจกับคนลาวด้วยกัน เชื้อชาติเดียวกัน ได้มาดูหมิ่น เหยียดหยาม ดูแคลน เธอให้ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไร เป็นคนลาวด้วยกันแท้ๆ กลับหมิ่นคนลาวด้วยกัน ดูถูก ทั้งๆที่พี่น้องของตัวเอง ก็ยังเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย แล้วอย่างเนี้ย จะให้คิดว่ายังไง เดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ไปรับชมคลิปเลยค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบกับนางสาวบ้านนาเด้อเจ้า มื้อนี้นางสาวบ้านนาก็สิมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ มาเล่าสู่ฟัง สู่ เอฟ ซี หลายๆคนได้ฟังแล้วก็ออกความคิดความเห็นนำกันเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดกะ เอฟ ซี กะคอมเมนต์ได้เด้อเจ้า ນາງກໍແບບມາຮອດບ້ານຈຸກໃຈເລີຍ ເວົ້າຫຍັງບໍ່ອອກເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບອກວ່າ ພູມໃຈແທ້ບໍ່ທີ່ໄດ້ໄປເປັນຂີ້ຂ້າอยู่ที่ไทย อยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ไปบ่รอด แล้วก็กลับขึ้นมาบ้าน เพิ่นว่า โอ้ย มันบ่แม่นว่าไปบ่รอด หรือว่าจั่งใดเนาะ เวียกที่นู่นมันก็ดีอยู่แล้ว นางแค่มายามบ้านเนาะ มาเยี่ยมยามบ้าน มาเยี่ยมยามพ่อแม่ พี่อ้ายเอื้อยน้องอยู่ที่ฝั่ง ฝั่งนี้เนาะ นางก็แบบ อืม เป็นอย่างแบบคนที่แบบมีอคติ ก็มีอยู่อย่างนี้ตลอด คนที่เว้านะบ่คิดเนาะ แล้วก็อยู่ในกะลาเกินไป คิดเบิ่งเอา ถ้าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮา เงินเดือนล้านปลาย เงินเดือนล้านสอง ล้านสาม ล้านห้า หลายสุดก็สองล้าน เฮาบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกก็มีค่าอยู่ค่ากินค่าเช่าห้องแถวอยู่เนาะ มันก็มีค่าสิ้นเปลืองหลายๆอย่าง แล้วเงินด้ามสองล้านสิเอาหยังมาพอกิน เฮาบัดนี้เป็นผู้หญิงอีกก็แบบต้องได้ใช้จ่ายหลายเนาะ ถ้าแบบบัดนี้อาหารการกินแต่ละอย่างก็แพงแพง แล้วบัดนี้อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ นางไปทำงานที่ประเทศไทยเป็นยังไง เงินเดือนละหมื่นกว่า หมื่นกว่า ค่าห้องแถวก็บ่ได้เช่าเนาะ บ่ได้อันนั้น ค่าอยู่ค่ากินก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่าอยู่นำเพิ่น เพิ่นเลี้ยงทุกอย่าง ค่าน้ำมันรถก็บ่ได้บ่มีเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่กับเพิ่นแล้วเพิ่นก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย ฮักแพงเหมือนครอบครัว เออ จะให้กินกินต่างหากเนาะ อันนี้ก็แบบโอ้ไผสิบ่อยากไปเฮ็ด เงินเดือนก็เดือนละหมื่นปลาย หมื่นกว่าบาท ก็เลือกเลือกที่จะไปเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่แล้วเนาะ ค่าแรงมันเขาไม่เคยคิดว่าเราเป็นขี้ข้าเลย ต่างจากที่นี่นะ ที่นี่แบบทำงานกับเขา ถ้าเป็นเป็นแม่บ้านเขาก็จะแบบเหมือนแบบ คิดเหรอว่าแบบเป็นขี้ข้าอย่างเงี้ยโอ้มันไม่สุภาพเลยค่ะ แล้วก็เวลาอยู่เวลากินเขาก็จะแยกนะ เขาจะไม่ให้กินร่วมกัน เขาจะแยกว่า อันนี้ของเจ้านาย อันนี้ของลูกน้อง ต่างต่างกันมากมาก ต่างกันสุดขั้วเลย เพราะว่าที่ประเทศไทยอ่ะ เขาจะไม่แบ่งแยกนะ เขาจะกินแบบกินร่วมกัน กินร่วมกันได้ ไม่เป็นไรแบบเหมือนพี่เหมือนน้อง รักใคร่เหมือนพี่เหมือนน้องเลย ไปไหนมาไหนไปไปทงไปเที่ยวอะไรก็ไปแบบ เหมือนญาติกันหมดเลยค่ะ อืม และถ้าเป็นขี้ข้าก็ยอมนะคะ เพราะว่าเขาดีมากเลย ดีมากๆ ถ้าเป็นขี้ข้าที่นี่อ่ะไม่ไหวค่ะ พูดจริงๆว่าไม่ไหว แล้วคนที่พูดนะก็แบบเหมือนอยู่ในกะลามาก เขาไม่ได้ไปไหนนะ เขาก็เลยอยู่แต่ในบ้าน ไม่เห็นตาไม่สว่างสักทีว่า เออ เขาจะไปยังไงแบบไหนทำงานอะไรมันดีบ้าง หรือไม่ดีบ้าง อยู่ไหนตรงไหน อยู่ตรงไหนแล้วมันสบายใจเราก็อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องแบบ ไปบังคับตัวเองละเออ กูไม่ต้องไป บ้านเขาเมืองเขานะ อยู่บ้านเราเมืองเรา ถึงว่าเขาจะ นางคิดว่านะ ถ้าเกิดแบบ นางพูดพูดให้เขาแล้ว ถ้าเกิดพี่น้องหรือญาติเขาไปทำงานที่ประเทศไทยล่ะ เออ ก็อยากแบบ อยากให้คิดนิดนึงอ่ะ เพราะว่าญาติของเขานะ ก็ไปทำงานที่ประเทศไทยเหมือนกัน อ่าแต่ว่า อ่าก็ก็จริง แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่กลับมาเนาะ ญาติเขายังไม่กลับมา เขาไปทำงานที่นู่น ประมาณ สามปี สามปีได้ ถ้านางจำได้นะ ญาติเขาอะ คนที่พูดให้นางอะ อันนี้นางไปแบบ สี่ห้าเดือนเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าไปเป็นขี้คอกขี้ข้าอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นขี้ข้าก็ยอมค่ะ ได้ตังค์เยอะ แล้วก็มีเงินเก็บด้วย มีเงินเก็บ มีซื้อรถได้ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้ สิ่งที่เราต้องการเราเราซื้อได้ทุกอย่าง เพราะว่าเราไปทำงานที่ประเทศไทย ไปเป็นขี้ข้าที่นู่น ไปเป็นมาเป็นขี้ข้าที่นี่นะ นางเคยทำงานอยู่ที่นี่แล้ว ทำงานกับ คนจีนเนาะ ทำงานกับคนจีน ได้สองปี ไม่มีอะไร ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง อยากได้อะไรก็ไม่ได้ จะซื้อข้าวกินแต่ละวันหรือว่าจะซื้อน้ำเป็นซื้อขนมนมเนยอย่างเงี้ย ก็ ต้องประหยัดประหยัดอดออมมากเลย ค่าเช่าห้องแถว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากิน ทุกทุกอย่างต้องประหยัด อดอยากปากแห้ง พูดจริงนะ อดอยากปากแห้งมาก นางก็เลยตัดสินใจ มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ อ่า อยู่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นบอกว่า ถ้ามันมันยากขนาดนั้นก็